หยุดฟุ้งซ่านด้วยลมหายใจ โดยท่านพ่อลี ธัมมธโร ใจของคนเราที่ฟุ้งซ่านนั้นนะครับ ส่วนใหญ่สาเหตุมันไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไร ส่วนมากจะเป็นเพราะว่า ใจเผลอคิดไปเรื่อย คิดไม่หยุด คิดเรื่องที่ผ่านมาแล้ว คิดถึงเรื่องที่ยังมาไม่ถึง จนบางครั้งเราลืมวิธีแก้ไขความฟุ้งซ่านง่ายๆ ที่อยู่กับตัวเรามาตลอดเวลา นั่นก็คือลมหายใจนั่นเองครับ ลมหายใจช้าๆ เข้าออกตามธรรมชาติ เพียงแค่เราคอยรับรู้ ในขณะที่เราหายใจเข้า หายใจออก เมื่อเรารับรู้แล้ว ใจของเราก็จะอยู่กับลมหายใจ ความฟุ้งซ่านนั้นก็จะค่อยๆลดลงครับ ท่านพ่อลีธัมมธโร ท่านได้สอนเอาไว้ว่า การเจริญกรรมฐานนั้น เป็นอาหารของใจอย่างหนึ่ง อาหารของร่างกายนั้น ไม่เป็นของถาวร กินเช้า กลางวันหิว บ่ายกิน เย็นก็หิวอีก กินวันนี้อิ่ม พอรุ่งขึ้นก็หิวอีก กินไปถ่ายไปอย่างนี้ ไม่มีวันพอเพียง ต้องหามาให้กินกันอยู่เรื่อย ส่วนอาหารของใจนั้น ถ้าทำให้ดีๆ ชั่วเวลาเพียงนิดเดียวจะอิ่มไปจนตลอดชีวิต เรามารับฟังคำสอนของท่านพ่อลีธัมมธโรกันครับ หยุดฟุ้งซ่านด้วยลมหายใจ จากหนังสือเรื่องของลม โดยพระสุทธิธรรมรังสี คัมภีรเมธาจารย์ ท่านพ่อลีธัมมธโร เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย ให้พยายามใช้สติกำหนด ตามลมหายใจเข้าออกไม่ให้เผลอ ไม่ให้ลืม พยายามปลดปล่อยสัญญาอารมณ์ทั้งหมด ทั้งอดีตอนาคต แล้วภาวนาในใจว่า พุทโธ พุทโธ ให้พุทตามเข้าไปกับลมหายใจเข้าทุกครั้ง และโธก็ตามออกมาพร้อมกับลมหายใจออกทุกครั้งไป จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง จึงค่อยทิ้งคำภาวนา ต่อจากนี้จงสังเกตดูลมหายใจเข้าออก ว่าช้าเร็ว ยาวสั้น หนักเบา กว้างแคบ หยาบละเอียดอย่างไร ถ้าอย่างใดดีเป็นที่สบาย ก็จงรักษาลมนั้นๆไว้ให้คงที่ ถ้าอย่างใดไม่ดี ไม่สะดวกไม่สบาย ก็จงปรับปรุงแก้ไข และตกแต่งให้พอดี ใช้ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เป็นหลักพิจารณา ต้องคอยระวังจิต อย่าให้วอกแวก หวั่นไหว และแส่สายไปตามสัญญาอารมณ์ภายนอก วางตัวเฉย เหมือนกับมีตัวเรานั่งอยู่คนเดียวในโลก กระจายลมหายใจ ออกไปทั่วทุกส่วนของร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะจดปลายมือ ปลายเท้า ข้างหน้า ข้างหลัง ทรวงอก ส่วนกลาง ช่องท้อง ตลอดถึงลำไส้ และกระเพาะอาหาร ไปตามเส้นโลหิต ทะลุผิวหนังออกขุมขน สูบลมหายใจให้ยาวๆ เข้าไปในตัวจนเต็มอิ่ม กายก็จะเบาโปร่ง โล่ง เหมือนกับรังบวบ ที่อมน้ำไว้ได้ชุ่ม และบีบเอาน้ำออก ก็จะไหลกลับออกมาได้ทั้งหมด โดยง่ายไม่ติดขัด ตอนนี้ร่างกายก็จะรู้สึกเบาสบาย ใจก็จะเย็น เหมือนกับน้ำที่ซึมซาบไปตามพื้นดิน หรือที่จะเข้าไปหล่อเลี้ยงในลำต้นไม้ให้สดชื่น จิตก็จะตั้งตรงเที่ยง ไม่มีอาการเอียงไปทางซ้าย เอียงไปทางขวา หรือเอียงไปข้างหน้า เอียงมาข้างหลัง คือไม่ยื่นออกไปในสัญญาอารมณ์ใดๆ สัญญาทั้งหมดเป็นตัวการสังขาร คือจิตคือนึกไปในเรื่องราวต่างๆ ทั้งอดีต อนาคต แล้วก็เกิดความปรุงแต่ง เป็นดีไม่ดี ชอบไม่ชอบ ถ้าเป็นเรื่องที่ดีก็ชอบใจ เพลิดเพลินไปเป็นตัวโมหะ ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็เกิดความไม่ชอบใจ ทำจิตให้ขุ่นมัวเศร้าหมอง หงุดหงิดฟุ้งซ่าน รำคาญใจ กลายเป็นตัวพยาบาท สิ่งที่ทำให้ดวงจิตเกิดความไม่สงบวุ่นวายเหล่านี้ จะเป็นตัวนิวรณธรรมทั้งสิ้น เป็นตัวสังขารที่ปรุงแต่งใจ เป็นตัวที่ทำลายคุณความดีในการเจริญสมาธิ เพราะฉะนั้น เราจำเป็นจะต้องขจัดทิ้งให้หมด ตัวสังขารนี้ ถ้าคิดนึกไปในเรื่องของโลก ก็เป็นสังขารโลก ถ้าคิดนึกไปในเรื่องของธรรม ก็เป็นสังขารธรรม ทั้งสองอย่างนี้ย่อมเกิดจากอวิชชา คือความไม่รู้ ถ้าตัวไม่รู้นี้ดับ ก็จะเกิดวิชาขึ้นแทนที่ ฉะนั้น เราต้องพยายามเพิ่มกำลังแห่งสมาธิขึ้นอีก จนสังขารเหล่านี้ดับไป เมื่อนั้น อวิชชาก็จะดับไปด้วย คงเหลือแต่วิชา คือตัวรู้ ตัวรู้ตัวอันนี้เป็นตัวปัญญา แต่เป็นปัญญาที่เกิดขึ้นในตัวเอง ไม่ใช่เกิดจากครูบาอาจารย์สั่งสอน เกิดขึ้นจากความสงบนิ่งของดวงจิต ที่ตั้งอยู่ในปัจจุบันธรรม เป็นตัวความรู้ที่ลึกซึ้งมาก แต่ตัวรู้นี้ยังเป็นโลกียปัญญา ไม่ใช่โลกุตตรปัญญา เพราะเป็นความรู้ที่เกิดจากสัญญา ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวแก่ชาติภพอยู่ บางทีก็รู้ไปในเรื่องอดีต รู้เห็นชาติภพของตัวเองที่เป็นมาแล้ว เรียกว่าบุพเพนิวาสญาณ บางทีก็รู้ไปในอนาคต รู้เรื่องของคนอื่น รู้ถึงการเกิดการตายของเขา เรียกว่าจตูปปาตญาณ ความรู้ทั้งสองอย่างนี้ ยังมีความยึดถือเข้าไปเจือปน เป็นเหตุให้ดวงจิตหวั่นไหวไปตามเรื่องที่ชอบ และไม่ชอบ เป็นตัววิปัสสนูปกิเลส บางคนได้รู้ได้เห็นไปในเรื่องอดีตของตัวเอง ที่เป็นชาติภพที่ดี ก็เกิดความเพลิดเพลินยินดี ตื่นเต้นไปกับเรื่องนั้นๆ ถ้าไปพบเรื่องราวที่ไม่ดี ก็เกิดความน้อยใจ เสียใจ ก็เพราะจิตยังมีความยึดถืออยู่ ในชาติในภพของตัวนั่นเอง ชอบในเรื่องที่ดีที่ถูกใจ ก็เป็นกามสุขาริกานุโยค ไม่ชอบในเรื่องที่ไม่ดี ไม่ถูกใจ ก็เป็นอัตตกลิมัฏฐานุโยค จัดเป็นมิจฉามรรคทั้งสองอย่าง ไม่ใช่ดำเนินตามทางที่ถูกต้อง คือสัมมาทิฏฐิ เรื่องอดีตก็ดี ถึงแม้จะเป็นธรรม ก็ยังเป็นสังขารใช้ไม่ได้ ฉะนั้น ต่อจากนี้จะต้องพยายาม ใช้อำนาจสมาธิเพิ่มกำลังจิตขึ้น จนดับโลกิยปัญญานี้ได้ จิตก็จะก้าวขึ้นสู่โลกุตตรปัญญา เป็นปัญญาที่สูงขึ้น เป็นความรู้ที่นำมาให้จิตหลุดพ้น จากความยึดถือ เป็นสัมมาสติ สัมมามรรค คือถึงจะรู้เห็นในเรื่องดี เห็นในเรื่องดีหรือไม่ดีของตัว หรือของคนอื่น ก็ไม่ดีใจเสียใจ แต่มีนิพพิทา เกิดความเบื่อหน่าย สลดสังเวช ในการเกิดการตายของสัตว์โลก เห็นเป็นของไม่มีสาระแก่นสารอะไรเลย หมดความยินดียินร้าย หมดความยึดถือในตัวของตน และสิ่งทั้งหลาย จิตก็มีความมัธยัสถ์เป็นกลาง วางเฉย เป็นชลังคุเบกขา ปล่อยเรื่องราวที่รู้ที่เห็นที่เกิดขึ้น ให้เป็นไปตามสภาพธรรมดาโดยไม่ติดใจ ระดับของจิตก็จะเลื่อนขึ้นสู่วิปัสสนาญาณ ต่อจากนี้จงเพิ่มอำนาจแห่งกำลังจิตให้สูงขึ้นอีก จนพ้นจากความยึดถือ แม้แต่ในความรู้ความเห็น ที่ตัวมีตัวได้ รู้ก็สักแต่ว่ารู้ เห็นก็สักแต่ว่าเห็น กันจิตไว้คนละทาง ไม่ให้ตามออกไปกับความรู้ รู้ก็รู้เฉยๆ เห็นก็เห็นเฉยๆ ไม่ยึดถือว่าเป็นของเรา จิตก็จะมีอำนาจเต็มที่ เกิดความสงบขึ้นโดยลำพัง ไม่เกี่ยวเกาะกับสิ่งใดๆ สังขารดับสนิท เหลือแต่สภาพธรรมล้วนๆ คือความไม่มีอะไร เป็นวิสังขารธรรม เป็นวิมุตติธรรม จิตก็จะเป็นอิสระพ้นจากโลก ตกอยู่ในกระแสธรรมฝ่ายเดียว ไม่มีการขึ้นลง ก้าวหน้าหรือถอยหลัง เจริญขึ้นหรือเสื่อมลง ใจเป็นหลักปักแน่นอยู่ที่เดียว เหมือนกับเชือกที่เขาผูกต้นไม้ไว้กับหลัก พอตัดต้นไม้โค่นเชือกก็ขาด แต่หลักยังคงมีอยู่ ใจที่คงที่ย่อมไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ใดๆ เป็นจิตของพระอริยเจ้า ผู้พ้นแล้ว จากอาสวะกิเลส บุคคลใดปฏิบัติใจให้เป็นไปตามที่กล่าวมาแล้ว ก็ย่อมจะประสบความร่มเย็นสันติสุข ปราศจากความทุกข์เดือดร้อนใดๆ ได้อธิบายมาโดยย่อพอเป็นแนวทาง ที่จะให้น้อมนำไปปฏิบัติจิตใจของตน ให้พ้นจากทุกข์ในโลกนี้ ผู้ใดสนใจก็จะเป็นประโยชน์แก่ตนต่อไปในภายภาคหน้าจะเห็นนะครับว่าความฟุ้งซ่านนั้นไม่ได้หายไป เพราะว่าเราไปบ่นไปไล่มัน แต่หายไปตอนที่ใจของเราไปอยู่กับลมหายใจนั่นเองครับ อย่าไปหยุดคิด อย่าไปสู้กับความฟุ้งซ่าน แค่เรารู้ลมหายใจเข้าออก พอใจไม่เผลอ ความคิดฟุ้งซ่านก็จะหายไปเอง ฝึกทำแบบนี้บ่อยๆ ใจก็จะค่อยๆสงบลงเองครับ ไม่ใช่สงบเพราะว่าเรากดมันเอาไว้ แต่สงบเพราะใจไม่เผลอไปไหน ดังนั้น การที่จะหยุดความคิดฟุ้งซ่านได้ ก็เริ่มจากลมหายใจธรรมดาธรรมดาของเรานี่แหละครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องสาระธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ